นับว่าเป็นนางเอกคนสวยอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงกันเลยนะคะสำหรับนางเอกมากความสามารถยูทูบเบอร์ชื่อดัง น้องเบสรักวนีคำสิงห์ค่ะ ที่บอกได้คำเดียวเลยนะ ว่าอยู่ใกล้ใคร ใครก็รักและเอ็นดูน้อง เคมีสาธารณะจนแฟนๆต้องขอชวนจิ้นกันหน่อย ล่าสุดก็ทำเอา เอฟ ซี อดรนทนรอติดตามกันไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะคะ กับรายการรถรับผู้ อี พี ล่าสุด ที่น้องเบสได้โพสต์คลิปเต้นกับแขกรับเชิญคนล่าสุดของรายการ อย่างพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงของช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างก้องวิทยานั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าโมเมนต์เคมีเคใจน่ารักไม่ไหว จนทำเอาแฟนๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะค่ะ ว่าน่ารักขนาดนี้ ต้องขอละครคู่เบสก้องสักเรื่องได้ไหม please
จริงๆอะหนูเป็นคนเรียบร้อย
จริงๆอะหนูเป็นคนเรียบร้อย